สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ผู้เป็นป้าได้พาเด็กหญิงดาว หลานสาววัย สิบสอง ปี ซึ่งทั้งสองคนเป็นชาวลาว เดินทางเข้าร้องทุกข์กับนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณา ที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี หลังนายหน้าได้พาเด็กหญิงดาวเดินทางมาจากลาว ไปรับจ้างทำงานบ้านอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งย่านทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร โดยเจ้าของบ้านจ่ายเงินให้ สองพันห้าร้อย บาทกับนายหน้าเพื่อมาทำงาน ซึ่งต่อมาตนทราบว่าเด็กหญิงดาวได้ถูกนายจ้างข่มขืน จึงไปขอรับตัวเด็กหญิงดาวกลับ และได้พาเข้าขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณา ซึ่งเด็กหญิงดาวกล่าวว่าอยากทำงานหาเงิน เพื่อนจึงชวนมาที่ไทย ซึ่งนายหน้าเรียกเก็บเงิน หกพัน บาท เป็นค่าเดินทางและค่าหานายจ้างให้ และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ได้ไปทำงานบ้านและเลี้ยงลูกให้กับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ตกลงค่าจ้างที่เดือนละ เก้าพัน บาท กินนอนอยู่ที่บ้านของนายจ้าง โดยจ่ายเงินค่านายหน้าจำนวน ห้าร้อย บาท ส่วนนายจ้างจ่าย สองพันห้าร้อย บาทให้กับนายหน้า และหลังจากทำงานอยู่ได้ สาม วัน ได้ถูกนายจ้างใช้กุญแจไขประตูเข้ามาในห้อง และใช้กำลังข่มขืน หลังรับเรื่องนางปวีณาจึงได้ประสานไปยังพันตำรวจเอกธงชัยบัวรังสี ผู้กำกับการสน.ทุ่งครุ และประสานนางสาวกุลจิราชมสวัย หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานคร รับเด็กผู้เสียหายเข้ารับการคุ้มครองที่บ้านพักเด็ก ก่อนจะนัดหมายให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีณา พร้อมเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กกรุงเทพ พาเด็กหญิงดาวไปแจ้งความที่สน.ทุ่งครุ และพนักงานสอบสวน ได้พาเด็กหญิงดาวไปชี้บ้านที่เกิดเหตุ ก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับนายจ้างที่ก่อเหตุต่อไป